ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผม โอเค อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของทีมชาตินะสำหรับฟีเจอร์นะโอเคอีเวนต์เหรอ อีเวนต์ก็ หนึ่งร้อย ทอง ห้าสิบ ทองแหละเอาง่ายๆอันนี้ก็อันเดิมเมื่อวันจันทร์นะครับผมอีเวนต์ก็จะประมาณนี้แหละนะแต่เพจนักเตะเนี่ยก็มาเยอะเหมือนกัน มีอีเวนต์ใหม่ก็ April Campaign นะครับผม โอเคโอเค Epic ของลิเวอร์พูลนะครับผม เจอราร์ดตอเรส ชาเบียลองโซสามคนนี้แฟนลิเวอร์พูลว่าไง big team คือเจอราร์ดนะนะ big team คือเจอราร์ดนะครับผมลิเวอร์พูลในชุดนี้ก็เจอราร์ดในหนึ่งร้อยแน่ๆตอเรสกับชาเบียลองโซเนี่ยลุ้นเอาเก้าเก้านะครับผมลุ้นเก้าเก้าเอานะฮะโอเคเจียมเจียม epic ของเจไปกันอีกแล้วนะครับผม คูโบะวะนากามุระนะซาโตะสามคนนี้แต่ค่าพลังไม่ได้โดดนะครับผมค่าพลังก็ปกติไม่ได้โดดแบบเก้าเก้า หนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บูทเรอร์ก็ประมาณเก้าห้านะแต่เป็น epic ของเจแปนนะของญี่ปุ่นนะนะฮะโอเค National นะครับผม feature Player of the Week ของอาทิตย์นี้ก็จะเป็น National มีโรนโดขอเหอะโรนโดนี่แหละ <laughs> หนึ่งเดียวที่ต้องการนะครับผมโอ้โหเก้าหกนะโรนโดนะครับผมมีใครอีกดิเคลนไรท์นะครับผมผมบอกเลยว่าชุดนี้เด่นเด่นจริงๆก็คือโรนโดนะครับผมโรนโดนะฮะโอเคหืมหืมนะครับผม คนเดียวเลยเอาจริงนะคนเดียวเลยคนเดียวเลยคนเดียวเลยโรนโดเท่านั้นเออแต่เมสซี่ไม่ติดว่ะเมสซี่ก็ฟอร์มดีนะ แต่คนไม่เลือกโรนโดอ่ะมันไม่มาพร้อมกันไปเลยนะครับผมโอเคเจียมนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะอันนี้ก็เหมือนเดิมอันเดิมนะครับผมโอเคโอ้โหต้องล่าโรนัลโดซะแล้วต้องล่าโรนัลโดซะแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับเกมเปิดนะครับผมก็มีประมาณนี้แหละนะฮะประมาณนี้แหละอันนี้อีเวนต์นะครับผมโอเคอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของโรนัลโดว่ะน่าจะเด่นสุดแล้วน่าจะเด่นสุดแล้วผมว่านะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปล่ากันนะโอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.